สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สะพัด เปิดชัดๆ กอ.รมน จัดซื้อโซล่าเซลล์ติดที่อมก๋อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กว่า สี่สิบห้า ล้าน แชร์สะพัดออนไลน์ เปิดเอกสารกอ.รมน จัดซื้อระบบโซล่าเซลล์ในพื้นที่อำเภออมก๋อย สี่สิบห้า ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ยังไม่พบการระบุว่าพื้นที่ก่อสร้างดังกล่าวเป็นจุดใด ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการแชร์เอกสารของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอ.รมน ภาค สาม โดยเป็นเอกสารราคากลางจัดจ้างระบบโซล่าเซลล์แสงอาทิตย์ขนาดกำลังติดตามไม่น้อยกว่า สองร้อยสิบ กิโลวัตต์พร้อมระบบกักเก็บพลังงานโครงการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนในพื้นที่ห่างไกลพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่โดยคำนวณราคากลางเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลค่า สี่สิบห้าล้านสองแสนห้าพัน บาท ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าอย่างไรก็ตามยังไม่พบการระบุว่าพื้นที่ก่อสร้างดังกล่าวเป็นจุดใดในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ